มาอยู่ภูผาว่ายน้ำประมาณสองปี แต่ว่ารู้จักแพทย์วิถีธรรมประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ คือไปไปมามาไปไปมาจนจนมั่นใจว่ามันเป็นที่ที่เรา ต้องการเติบโตทางจิตวิญญาณใช่ไหมคะทีเนี้ย เราก็ใช้ชีวิตปกติมาตลอด ปกติในความหมายคือเราก็ว่าเราเป็นคนที่ มีศีลเข้าใจโลกระดับหนึ่ง <laughs> นี่พอมาอยู่กับพี่น้อง มันก็จะมีฐานของเราเป็นฐานปั่นนะเป็นฐานที่แบบผู้คนจะต้องเดินผ่านตรงนี้ แล้วก็มาดื่มน้ำสมุนไพรน้ำผักปั่น น้ำนมธัญพืชอะไรอย่างเงี้ย ที่เนี่ยเวลาทำมันก็มีความสุขเนาะแต่ถ้าพี่น้องเดินมาบอกอ๋อวันนี้เปรี้ยวไป เอ้ยวันนี้ทำไมน้ำนมธัญพืชสากจัง เอ้ยทำไมอย่างเงี้ย เราก็จะมีคำถามเรื่องเขาถามว่าอันนี้มันอะไรเหรอใส่อะไรเหรออะไรเงี้ยเราก็แบบหาทางแก้ด้วยกันที่ว่าไม่อยากให้เขาถามเยอะก็เขียนป้าย เขียนแล้วก็ยังถามอีก แล้วก็ความรู้สึกว่าเออเราไม่รู้ว่าเรามีตัวชังตัวรำคาญ เป็นคนที่รำคาญอะไรเงี้ยถามทำไมก็เขียนแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาอาจจะอยากคุยกับเราก็ได้เพราะเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำตอนนั้นคือแบบรู้สึกว่า มันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำให้สมบูรณ์ perfect พี่น้องยังต้องได้กินทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ปรากฏว่าเมื่อผ่านไปผ่านไปเราก็เริ่มแบบมั่นคงขึ้นใช่ไหมคะมั่นคงขึ้นในความหมายคือป้ายไม่ต้องเขียนก็ได้พี่น้องถามก็ตอบ แต่มันก็จะมีบางคนบางคนจริงๆที่มาแบบเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิม <laughs> การบ่นเหมือนเดิม วันนึงเราก็ถามท่านไปตรงๆแต่มีพี่น้องนั่งอยู่ด้วยเออบ่นทำไม ขณะที่ถามท่านเราก็นึกใจเราเหมือนกันไอ้เราก็ขี้บ่นเหมือนกัน <laughs> บ่นมันทุกเรื่องบ่นกับพ่อบ้านแล้วก็เห็นภาพเนี่ยของตัวเองอ่ะแล้วแต่ใจนั้นอ่ะไม่ได้มีความรู้สึกขุ่นเคืองท่านนะคะตอนที่ถามท่านอ่ะแล้วเราก็ยังไปบอกท่านอีกว่ารู้ไหมว่า ว่าทุกคนยกให้คุณหมดแล้วนะคุณจะพูดอะไรก็ได้ มันซวยนะคือแบบไม่มีใครพูดใครบอกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ยังคิดว่าตัวเองมีบุญคุณอีกนะ ก็เสร็จแล้วก็เห็นความทุกข์ของท่านหลังจากที่พูดไปแล้วพี่น้องก็มาเตือนบอกว่าไม่ไปอยากได้ดีอะไรจากเขาอ่ะเขาทำได้เท่านั้นแหละ เขาเป็นของเขาอย่างนั้นแหละเปลี่ยนไม่ได้ แล้วบอกใช่ค่ะหนูไม่ได้มีลมขุ่นเคืองแต่มันก็มีตัวหลักเล็กๆอยากจะบอกอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เนี่ยพอผ่านไปก็มีเด็กๆเนี่ยเข้ามาหาเราแล้วก็ป้านี่อะไรอ่ะไอ้ป้าทำทำไมอ่ะป้านั่นเราก็โอเคนี่คือตัวเราสมัยเด็กๆไงหรือไปอยู่ที่ต่างประเทศสมมติว่าอยู่อิตาลีเนี่ยเราก็คิดว่าเราสามารถขอเหตุผลได้ทุกเรื่องก็จะถามทำไมอ่ะไอ้นี่ทำไมทำไมเปเก้เราจะแบบออก action บ้างเลยเราอยากรู้แล้วก็คิดว่าเขาจะต้องตอบก็ไม่ได้คิดว่าไปสร้างความรำคาญอะไรให้ใครนะคะ บางคนเขาก็อยากตอบบางคนเขาก็ไม่อยากตอบถ้ามาที่เนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่เราจะต้องมาล้างตามลำดับเลยพอเราอยู่กับเด็กเนี่ยเขาถามเนี่ยแล้วมันเป็นประโยชน์กับเขาเขาไม่รู้จริงๆมันมีบางคนด้วยนะคะเป็นผู้ใหญ่เรามาถามเราเราบอก เขาถามเราอันนี้อะไรมันคือย่ามาแล้วเขาถามว่าพี่ไม่รู้จริงเหรอว่านี่อะไรไปไปถามเขาอย่างนั้นนะคะเขาก็นั่งแบบคอหักไปเลยอ่ะเดินออกจากที่ไปคอหักไปเลย แล้วเราก็แบบเออ เรารู้สึกว่าบางทีเราก็ไปโดนแบบเนี้ยเราคือทำไปนาตาลีก็จะมาเตือนตลอดนะคะยังไม่รู้ตัวนะคะ จนกระทั่งเจอเด็กเนี่ยเขาจะพูดจะถามแล้วก็จะทำไมทุกเรื่องแล้วเราก็ถามว่าถามทำไมนักหนา อันนั้นไม่ถามไม่ได้บอกด้วยความรำคาญนะคุณจะพูดทำไมนักหนาคำว่าทำไมอะไรเงี้ยว่าคนเด็กเขาก็มองหน้าบอกป้าไม่ได้บอกหนูบอกตัวเองเนี่ย <laughs> แล้วก็ยิ้มกันหัวเราะกันนะ ทีเนี้ยมันก็มีแบบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบ อืม ที่เรียกว่ามีผู้เข้าค่ายอ่ะผู้ที่มาอยู่ที่นี่นานๆแล้วท่านก็อยากจะมาเรียนรู้แล้วท่านก็ไม่กล้าเข้ามายืนใกล้ๆแล้วท่านยืนห่างๆแล้วท่านก็มองว่าเราทำอะไรแต่ท่านก็ส่งเสียงมาถามใส่อะไรทำอะไรยังไงอยู่เนี่ยครึ่งชั่วโมงถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเดินพากไปแล้วคงไม่ไหวแล้วครึ่งชั่วโมงคือถามอยู่นั่นแหละถามทุกช็อตที่เราทำคอยจ้องคอยอะไร เราก็ตอบนิ่งๆแต่ใจก็ยังไม่ได้ไม่ได้แบบ ไอ้นั่นเต็มร้อยนะก็อยู่ประมาณแบบแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออตอบก็ได้แต่ไม่มองหน้าไม่ไม่สานต่อไม่พูดคุยคือตอบอย่างเดียวเขาถามอะไรก็ เคสนั้นเป็นเคสที่เราบอกโอ้ยเราผ่านแล้วเราอยู่ได้โดยที่เราไม่ไม่ต้องพากออกไปไม่ต้องหนีไปยอมรับวิบากนั้นทีนี้อันสุดท้ายเนี่ยพีคสุดๆเลยคือคือเอาโต๊ะอ่ะที่วางสำหรับปั่นผักเนี่ยมันเป็นสนิมใช่ไหมคะก็เอาไปเอาไปให้ช่างเนี่ยช่วยทาสีให้ทีนี้มันก็ถูกยกออกไปสองโต๊ะแล้วเราก็ แล้วโต๊ะมันก็หายไปหมายว่ามันมันโล่งอ่ะทุกคนที่เดินมาเนี่ยเราก็นับไปนะเดี๋ยวจะต้องมีคนถามแน่เลยนั่งรู้เลยว่าจะมีคนถามว่าโต๊ะหายไปไหนจะปิดร้านแล้วเหรออะไรอย่างนี้ เราก็ถามคนที่หนึ่งโต๊ะไปไหนคนที่สองตัวเราก็ตอบเอาไปทาสีค่ะเอาไปทาสีก็ประมาณยี่สิบคนแล้วเราก็ยิ้มแบบเรารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่เราผ่านมากที่สุดเลยคือเขาก็ถามด้วยความปรารถนาดีแต่คนที่เป็นตัวอย่างให้คือพี่เล็กแก่นศิลป์ พี่เล็กแก่นศิลป์มานั่งตรงเนี้ยแล้ววันนั้นท่านเกิดอุบัติเหตุอะไม้ไผ่ดีดหน้าแล้วท่านก็มาให้ช่วยทำแผลให้คือเอามาอาการน่าจะหนักอะไม่งั้นพี่เล็กจะไม่ไม่ขอความช่วยเหลือ นี่คนคนที่รักพี่เล็กเยอะมารักแบบเออศรัทธาท่านเนี่ยเด็กๆก็มาลุงเป็นไรเหรอพี่เล็กเป็นอะไรเหรอท่านก็ตอบท่านก็ยิ้มตอบคำถามเดิมมันเป็นตัวอย่างให้เห็นนะมันถามว่าทำความเบิกบานกับการตอบคำถามอ่ะเพราะทุกคนก็เป็นห่วงทุกคนเขาคือไม่ใช่แค่เป็นห่วงอย่างเดียวคือเห็นความ อ่าเปลี่ยนไปมีพลาสเตอร์ติดอะไรเงี้ยมันคือเรามองเป็นเรื่องสนุก แต่ว่าในในความสนุกเนี่ยความสนุกในความหมายคือ คือเรารู้สึกว่า มันไม่มีอะไรเลยที่ทำให้เราต้องรำคาญต้องต้องคันหัวใจจะต้องรู้สึกไปถามเขาทำไมต้องถามอะไรอย่างเงี้ยมันมันเห็นชัดเจนมากเลยว่าไอ้ที่เราไปหาเหตุผลแล้วเราชอบทำไม มันมีภาพขึ้นมาหมดเลยบางทีเดินไปเจออะไรทำไมวางอย่างนี้เอ๊ะทำไมทำอย่างนี้เอ๊ะทำไมคือเราคิดว่าไอ้แค่ทำไมเล็กๆเนี่ยมันไม่มีผลอะไรแต่มีหมดเลยค่ะ เนี่ยที่ผ่านมาได้ชดใช้หมดเลยทุกวันมันจะต้องมีเรื่อง คนมาทำไมกัน <laughs> ทำไมวางอย่างนี้ทำไมเอานี่มาวางอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีมุมที่ขั้นของคนก็น่ารักมันก็ยิ้มยิ้มเราก็รู้สึกว่าถ้า เอ่อคนที่เข้ามาแล้วแบบเป็นคนที่เรายังล้างไม่ได้หมดเนี่ยเราก็จะเอาหน้าอีกคนมาเป็นตุ๊กตาถ้าคนท่านนี้ถามเราตอบด้วยความยินดีสมมุติว่ามันยังไม่ได้นะคะเราก็จะเอาเอาเราหน้าเอาหน้าคนนั้นมาตอบด้วยความยินดีบางคนถือวิสาสะหยิบของไม่บอกอะไรเงี้ย เออไม่บอกแต่ว่าหมายถึงว่า ท่านบอกทีหลังอ่ะหยิบไปแล้วแล้วท่านมาบอกทีหลัง เราก็บอกโอเคถ้าเป็นท่านอื่นทำเราก็จะยินดีบอกได้ค่ะไม่เป็นไรแต่ท่านเนี่ยบางทีเราเราจะมีไปตำหนิเขาเล็กๆว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมานั่งคิดว่าเอ๊ะอาจารย์ก็สอนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยว่าไม่ได้ดังใจได้ไหมไม่ต้องให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากเป็น คือ เอ่อสโลกธรรมของอาจารย์ก็จะเขียนติดไปทั่วเลยแล้วก็จะมีเสียงพี่น้องตะโกนบอกมาเออตะโกนให้สโลกธรรมหมายว่าคำเตือนออกมาเนี่ยเป็นอย่างนี้เออทำไอ้เรื่องกูทำมาเนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดแล้วแต่จะใช้ตอนนี้คือฮิตมากเลยเวลาเกิดอะไรขึ้นก็จะ ไม่ได้ดังใจได้ไหมอย่างเงี้ยจะฮิตมากคำนี้นะถ้าเกิดพูดอะไรไปแล้วแต่ว่าพวกเราแบบไม่ได้ดังใจเดินมาแล้วจะสมมติว่าใครจะมาเอาอะไรแล้วไม่ได้เงี้ยเขาก็จะใช้คำพูดนี้กันแล้วเราก็ยิ้มกันหัวเราะกันแล้วบางทีก็ยอมรับแบบตอนนี้ไม่ได้ค่ะ อยากก็ได้ดังใจอยู่อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออมันความอบอุ่นของพี่น้องแล้วพอเรายอมได้มันสลายตอนนั้นได้มันก็จะเกิดความเข้าใจแล้วก็เมตตาแล้วบางทีการสอนของการสอนคนหรือการการทำอะไรแบบไม่ได้ไม่ใช่คำตอบอะที่เราจะต้องไปตอบคำถามที่เขาอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรหญ้าม้ากล้วยเกยอะไรเงี้ยแต่มันคือการทำให้ดูการที่พี่เล็กทำให้ดูทำให้เห็นว่าเออเนี่ยคือพี่เล็กก็รู้ว่าจริตเราเป็นคนที่รำคาญใครมาถามอะไรอย่างเงี้ย เออพี่เล็กก็ทำให้ดูเลยวันนั้นก็มานั่งทำให้ดูเลยก็นั่งต่อไปเนี่ย มันก็มีความผาสุกได้นั่งอยู่ตรงเนี้ยทำไมตั้งหัวมึนๆมาๆก็รู้สึกว่าเนี่ย มันสร้างความอบอุ่นความสุขได้การอยู่กับพี่น้องคือ มันไม่ใช่เรื่องที่ทุกอย่างจะสวยงามที่มาเรามาเล่าเราจะเล่าที่เรื่องที่มันค่อนข้างที่เราจะทำได้แล้วนะระดับหนึ่งหมายถึงว่าเราผ่าน ผ่านคือการถูกเข้าใจผิดกันแล้วเรายอมยอมมาเรื่อยๆแล้วก็กุศล อานิสงส์เหล่านี้ก็จะทำให้เรา ก้าวหน้าแล้วก็เจริญในธรรมอย่างเห็นได้ชัดมากเลยเพราะว่าเราเบาเราเบาสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรที่มันหนักเบาเนี่ยเราก็จะ หันไปเห็นหน้าพี่น้องหน้าพี่น้องก็คือคือคำสอนของพระพุทธเจ้าของของอาจารย์ของพ่อครูตามมาเลยหมายถึงว่าเราจะได้คำตอบที่สมบูรณ์อ่ะสมบูรณ์ในความหมายคือสมบูรณ์ณเวลานั้นนะไม่ใช่ว่าทุกครั้งทุกวันจากวันนี้ไปเราจะไม่รำคาญอีกมันก็จะมีอีกแล้วเราก็จะจับได้อีกแล้วก็ก็ยิ้มกับมันได้อีกก็ก็เป็นเรื่องที่ที่ว่าเป็นเรื่อง เป็นงานหินเลยค่ะไอ้ตัวที่ว่าไม่เถียงไม่เสียบไม่อะไรเนี่ยงานหินมากๆเลยอ่ะบางทีปากไม่ออกแต่ใจอ่ะคิดแล้วก็ไปสารภาพพี่น้องหนูไม่ได้พูดนะแต่ใจหนูคิดแล้วอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าเออครั้งนี้เราผ่านเราผ่านในความหมายว่า เราเราคิดว่าถ้ามาอีกเราจะไม่ตัวที่ที่ไปยึดแล้วอ่ะเออถามทำไมแล้วก็จะตอบเขาด้วยความยินดีค่ะ
นี่ขำๆนะขำๆว่า บางท่านเดินผ่านมาท่านอาจจะไม่ได้คิดอยากถามหรอกไม่รู้วิบากอะไรของจุกไปดึงให้ท่านถามถามแล้วถามว่าทำไมถึงถามท่านอาจจะตอบว่าไม่รู้ ไม่รู้อะไรมาดลใจให้เราถาม เพราะว่าอาจุกำลังล้างเรื่องถามยังไม่ได้ไง ก็เลยเป็นหนึ่งในสมาชิกที่จะไปเช็คว่าผ่านหรือยัง จำนวนนั้นนะคะ เพราะบางทีก็เหมือนกับเป็นการชวนคุยใช่ไหม จะถามอยากได้คำตอบไหม ไม่ได้อยากได้หรอก แต่มันก็จะมีเหมือนมีอะไรมาดลใจให้ถามนะ แล้วเราก็มีมีความเป็นเมื่อสักครู่นี้นึกถึงคำหนึ่งที่เรื่องของอคตินะคะ เพราะว่าอาจุบอกว่าถ้าเป็นคนนี้ถามไม่เป็นไรใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคนนี้ถามนี่คนที่รักมันก็จะมี เพราะว่ามันมีอคติสี่ใช่ไหมคะ อคติสี่ที่อ่า ถ้าเราเราเรียนศัพท์กันไปด้วยนะ <laughs> ว่ามันมีฉันทาคติใช่ไหมในรักก็ชอบอ่ามีมีอคติที่เป็น อคติเนี่ยเพราะเพราะเพราะรักด้วยนะเพราะรักใช่ไหม เป็นฉันทา
ใช่ค่ะ
อคตินะนะคะ แล้วก็เพราะชังด้วย เพราะเพราะชังด้วยก็เป็นมันเป็นฉันทะใช่ไหมแล้วก็ โทสะแล้วก็โมหะนะคะ แล้วก็มีมีกลัวด้วยมีพวกมีเรื่องของ กลัวอันตรายกลัวเกรงกลัวอย่างเงี้ยด้วยสามอย่างสี่อย่างนี้ทีนี้บางทีเนี่ยถ้าเรามีอคติเพราะรักอยู่นะเขาถามเราก็ไม่รู้สึกอะไรนะ เราก็ยินดีตอบนะแต่พอมีอคติเพราะมีโทสะมีชังเนี่ยนะคะมันมีชังเนี่ย
ค่ะ
อ่าเรียกว่าโทสะเรียกว่าโทสะเนาะเขาเรียกว่าโทสะเราก็จะรู้สึกว่า อ่า ที่จริงมันมีเบื้องหลังนะเบื้องหลังอคติในใจเราใช่ไหม ที่ว่าก็ถามว่าทำ
ใช่ค่ะ มาทุกตัว
ถามนะว่ามันมีตัวนี้อยู่ทำไมถึงถามมันไปติดอยู่กับ
อือฮึ
อ่าคนนี้แหละมันไม่ได้ติดที่คำถามเลยนะตอนนั้น
ค่ะใช่ค่ะ
มันติดที่บุคคลว่าคนนี้ถามทำไมถึงถาม ขณะที่คนนี้อาจจะตอบที่ที่บอกว่าพอไปถามเขาว่า ทำไมถึงถามก็อาจจะตอบว่าอยากรู้เหรอถึงถามก็อาจจะบอกว่าไม่ไม่ได้อยากรู้หรอก
บ่นไปอย่างนั้นเอง
อาจจะพูดไปพูดเหมือนทักทายเหมือนหาเรื่องพูดคุยไปงั้นเองไงวิบากเราน่ะไปไปดนให้เขาพูดใช่ไหมไปดนให้เขาพูดแล้วเราก็พอเรามีอคติอยู่ในนั้นปุ๊บอ่ะมันก็เกิดความชังความชังตามอคติเราที่มีอ่ะนะคะ
อ่าฮะ อ่า
เราก็ได้เรียนรู้นะว่าเหตุการณ์เหล่านี้และมีอเล็กมาเป็นตัวแสดงให้เห็นอีกว่าถ้าในสภาพที่เราไม่ได้มีอคติอ่ะเออเราก็จะ
อือฮึ
รับคำถามนั้นได้ด้วยด้วยความเข้าใจว่านี่คือนี่คือความห่วงใยใช่ไหมคะ นี่คือความอบอุ่นนี่คือความปรารถนาดีที่พอมีเจ็บป่วยก็มาถามกัน
อือฮึ
อย่างคนที่มารับบริการอ่าร้านร้านผักปั่นของเราเนี่ยเออถ้าผ่านกันไปเลยเนี่ยโอ้เป็นผู้ที่มีบุญคุณนะทานอาหารให้เรารับประทานทุกวันทักทายหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทักทายหน่อยจะจะทักทายไหนทักทายก็คือเก้าอี้มันหายไปไหนเนี่ยแสดงว่าใส่ใจไงรู้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะไรแบบนี้
อาจารย์ นะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เคยเคยบอกอาจารย์ว่าอยากจะพากไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยอาจารย์บอกไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่ที่นี่เดี๋ยวจะเจริญ <laughs> เชื่ออาจารย์เชื่อแล้วค่ะเพราะว่า
ค่ะตอนนี้เราก็ได้อ่าได้ประสบการณ์ของอ่าอะไรใบไม้นะคะอาจุมาเล่าให้ฟังคิดว่าพี่น้องได้ประโยชน์มากเลยนะคะหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าทำไมทำไมทำไมนี่แหละทำไม ก็จะเป็นว่าเราก็ยังทำไมทำไมอยู่ตลอดเลย แล้วเราก็จะ
ใช่ค่ะ
เจอทำไมเหมือนกันนะคะค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่นิดหน่อยแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ค่ะ
คือคนใจบริสุทธิ์ เรานักเรียนวิชชาราม จะภาคเพียรตามฝึกฝน จะเกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์